มันก็ระเหยกลายเป็นไอ ลอยขึ้นไป สูงขึ้นไปถึงจุดหนึ่งมันก็เกาะกันเป็นกลุ่ม เรียกว่าเมฆ แล้วก็ตกมาเป็นฝน เนี่ย ความรู้ทางโลกในศตวรรษ 20 ที่ผ่านมา 19 18 17 ถอยหลังไปเรื่อยก็อยู่ทุกวันก็อยู่อย่างนี้อยู่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีใครมาปรับเปลี่ยน หลักคิดวิธีคิดอย่างนี้ให้ งั้นลุงก็ถือโอกาสว่า ถ้าหากว่ายังยอมรับตรงนั้นอยู่ก็ไม่ผิดหรอกครับ เพราะว่าณวันนั้นคือองค์ความรู้ณวันนั้น แต่ณวันนี้ถ้าหากว่าจะขึ้นตาชั่งขึ้นมา มันเป็นองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ 21 แล้วนะโว้ย เพราะฉะนั้น ศตวรรษที่แล้วแล้วมาก็ต้องอ้างถึงเอามาใช้อ้างอิงไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น นะจะมันหลักเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลก็สุดแท้แต่เถอะแล้วแต่ใครจะว่ากัน อ้างถึงโอเคยกย่องบูชา นักคิดนักค้นนักวิทยาศาสตร์ต่างยกย่องไปตามแต่ละสถานการณ์นะครับ แต่ถ้าหากว่ามารายละเอียดปุ๊บตอนนี้ไม่มีใครอธิบายลุงก็บอกว่า ถ้าหากว่าลุงบอกว่าลุงรู้ว่า น้ำโมเลกุลแรกที่มันเกิดมันเกิดจากตรงไหน ถ้าจะบอกว่ามันเกิดจาก จุดที่มันสิ้นสุดของอากาศต่อกับอากาศตรงนั้นจุดนั้น นั่นเกิดจากจุดนั้น แล้วมีคำถามต่อเกิดได้ยังไงทีเนี้ย มัน ที่เขาว่าออกซิเจนไฮโดรเจน มันรวมกันเป็นหนึ่งโมเลกุลมันรวมยังไง ก็ว่าเกิดยังไงใช่ไหมเกิดจากจุดนั้นแต่เกิดได้อย่างไร ตรงนี้แหละครับเกิดได้อย่างไร มันไม่ใช่เวลาที่จะไม่อธิบายตรงนี้ ผมเชื่อว่า คนไทยหรือว่ามนุษยชาติในโลกใบนี้ ถ้าหากก็จะติดตามนะ อีกสัก5 ปี น่าจะได้ฮะจึงจะบอกจุดนี้ ว่า มัน เกิดจากไหนเนี่ยพอจะรู้เดาทางถูก นะ จะพูดผ่านในสิ่งที่เล็กสุดก็ยังได้เอาเถอะอย่าไปมันจะละเอียดจนเกินไป ให้รู้ point of view เกิดได้อย่างไรเนี่ยโอ้โห โอ้โหเลยล่ะครับ คำว่าโอ้โหแปลว่า ไม่รู้จะเอาภาษาไหนมาหลุด <laughs> พูดแล้วมันก็ ไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรนะวันนี้ไม่เป็นไรหรอกครับ แล้วก็ เกิดแล้วนานเท่ากับเท่าใดอีกต่างหาก โอ้ยตายแล้วครับ พออย่าไปเลยครับ เอามาตรงนี้ดีกว่า เอามันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจะรีบกลับบ้านเร็วๆประมาณนี้ <laughs> โอเคนะขอให้เข้าใจตรงกันไว้ก่อนแล้วกันว่า เป็นการจุดเริ่มต้น ที่มา ใช้สิ่งนี้นะครับ <laughs> สิ่งนี้นะ ถ้าถอยหลังไป 2,000 กว่าปีเนาะ 2,600 ปีนะฮะ มีมนุษย์ 1,000 ก็แล้วกัน นะเป็นเชื้อสาย พระมหากษัตริย์ นะ มีทุกอย่างไม่เอาสักอย่างเดียว มีอะไรวัสดุประมาณนี้แหละครับ เดินไปเที่ยวขออะไรชาวบ้านร้านจีนเขาอะไรสารพัดร้อยแปด อาจจะบอกว่า อะไรก็เสียแต่แหละสำหรับลุงนะฮะ นี่คือ อะไรล่ะขันขอทานกันแล้วกัน เอาละ เท้าความเดิมก็ได้ มันแดนหน่อยก็ ประเพณีว่าทำก็แห่นางมากนางแมวมั่ง <laughs> ทำอะไรต้องมีอะไรเยอะแยะจุดธูปจุดเทียนโอ้โห บวงสรวงหมูตายเท่ากับควายตายวัวตายเท่าไหร่ยุคสมัยก่อน <laughs> ยุคนี้มันไม่น่าจะต้องนะไม่ไปจุดอะไรแล้วครับ ถ้าจะมีการจุดก็จุดอย่างอื่น <laughs> ทำนองนี้ก็มากันดิบๆอย่างนี้ครับว่าก็คอยสังเกตกันแล้วกันนะพี่นะ ว่า นะวันนี้มนุษย์ลุงหงอก นะ เริ่มต้นบอกกับ คำว่าบอกกลับที่นี่ครับ ลุงมันมีอยู่คำหนึ่งนะ เราจะรู้ในสิ่งที่เขาไม่รู้ คิดในสิ่งที่เขาไม่คิด ทำในสิ่งที่เขาไม่ทำหรือทำไม่ได้ นะ ทีนี้ลุงก็ทำของลุงมาตลอด ในเรื่องของทำให้ฝนตกมาตั้งแต่ปี 42 นะ